เอาล่าสุดเลยนะผมเนี่ยไปคุยกับหมอจิตวิทยาเด็กเนี่ยเขาก็แนะนำบอกว่าคุณพ่อแบบไปตีลูกไม่ได้นะห้ามทำโทษด้วยวิธีนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาให้ใช้วิธีไงรู้ป่ะเขาบอกว่าถ้าลูกทำผิดเนี่ยให้ใช้วิธีให้ลูกยืนหันหน้าเข้ากำแพงแล้วก็ค้างเอาไว้แบบสามสิบวิถ้าทำผิดมากก็หนึ่งนาทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเขายุกยิกอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ยอมทำตามคำสั่งก็เพิ่มจำนวนเวลาเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบไปสร้างสภาวะให้เขาอึดอัดมั้งแล้วก็ให้รู้สึกว่าถูกทำโทษอะไรเขาบอกเป็นวิธีที่ดีกว่าไม่รู้ดิถ้าส่วนตัวนะก็ก็ไม่ได้เชื่อนักจิตวิทยาหมดก็เชื่อว่าการลงโทษบางทีมันก็ทำให้เข้าใจชีวิตเพราะส่วนตัวพี่นะพี่เชื่อว่าชีวิตเนี่ยมันจะส่งบทเรียนมาลงโทษเราเพื่อให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมตราบใดก็ตามที่เรายังไม่เปลี่ยนเนี่ยมันก็จะส่งบทเรียนที่แรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆอ่ะมาให้เรานะจนเรายอมที่จะเปลี่ยนเหมือนกับตอนนั้นเนี่ยเกิดมาก็อยู่ในสลัมละจนมาทำงานหาเลี้ยงตัวเองเนี่ยก็เป็นหนี้ไอ้บทเรียนจากการเป็นหนี้เนี่ยโดนเขาทวงหนี้รู้สึกโอ้โหทุกข์จริงๆแต่ก็เชื่อเลยนะว่าถ้าไม่ได้ทุกข์เพราะการถูกทวงหนี้หนักๆวันนั้นนะมันก็จะไม่ลุกขึ้นมาอยากจะรวยเท่าวันนี้นะคือมันต้องมีบทเรียนแบบที่มันแรงพอมันก็จะทำให้เราแบบมี drive อะนะที่จะลุกขึ้นมาเพราะฉะนั้นไม่รู้สิสำหรับลูกพี่พี่ตีนะ <laughs> พูดตรงๆเลยเพราะพี่อยากให้เขารู้ว่าอะไรมันดีอะไรมันไม่ดีอะนะพี่ว่ามันเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดของการที่เขาเกิดมาเป็นคนคือมันต้องรู้ผิดชอบชั่วดีแล้วก็พี่ต้องการให้เขารู้ว่าอะไรที่มันกำลังสอนบทเรียนนี้กับการที่เขาถูกลงโทษ